วันนี้นะครับก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ที่เราจะมาดูนะครับ อาชีพการทำเบาะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าการทำเบาะนะครับ ดูที่เขาทำ ไปตามไปดูข้างในเลยครับ ไหนอะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ะ
ครับบอกฮะ
อ๋อทำเบาะนะครับทำเบาะนะครับ
อ่า
นี่ทำเบาะ ก่อนอื่นนะต้องถามชื่อก่อนนะครับ ชื่ออะไรครับ
บอกชื่อเลย
ฮะ
ชื่ออะไรครับ ชื่
แต่
อแซนะครับทำเบาะทุกชนิดเลย
ใช่ฮะ
ทำเบาะเครื่องบินเปล่า
ถ้ามีก็มา
อ๋อมี <laughs> นะครับ ก็นี่คือแซนะครับแซทำเบาะนะครับ วันนี้กำลัง
ประกอบรถ รถเก๋ง
อ๋อประกอบรถเก่งนะครับคือทำ
ใช่ของยาริ
เบาะหนัง
ใช่ฮะ
รถเก่งที่เขาเอามาทำใช่ไหมวันนี้นะ
อ่า ใช่ใช่
โอ
เป็นอันนี้เป็นหนัง
้
PU แล้วก็ผสมกับ มันมี PU กับ PVC
อ๋อมันแตกต่างกันยังไง
แล้วแต่ลูกค้าเลือก มันแล้วแต่ลูกค้าเลือกฮะ
อ๋อแล้วแต่ลูกค้า
ใช่ มันอยู่ที่ลายหนัง
อ๋ออยู่ที่ลายหนังด้วย
ใช่ฮะ
นะครับ นี่คือหนัง
อ่า
หนัง PU
ดูนู่นก็ได้
อ๋อนู่นนะเนี่ย
อันนี้ประกอบแล้ว
ครับ อ๋อประกอบแล้ว
เหลือมีชุดข้างในอยู่ฮะอันนั้นชุดหลัง
อ๋อนี่ชุดหลังใช่ไหม
ใช่ฮะ
นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมด
ใช่
ที่เราทำเนอะเลือกหนังได้อะไรได้
ได้ได้
เราก็เย็บเองเลย
ลูกค้าตามใจลูกค้าจะเอาสีอะไร
อ๋อจะตามใจลูกค้าด้วยแล้วก็ว่าจะเลือกแบบไหนรูปแบบยังไงนะ
ใช่ ใช่ใช่ สำหรับร้านนี้ร้านอื่นไม่รู้
อ๋อนะครับร้านนี้ได้หมดเนอะ
<laughs> ใช่
แล้วแต่แล้ว
แล้วแต่ลูกค้าสั่งฮะสั่ง
ก็เย็บเองอะไรเองหมดเลยเดินไดเองหมดเลยเย็บหมดเลยขั้นตอน
ทำเองหมดฮะ ใช่ ขั้นตอน
อ๋อทำเองหมดเลยเนาะ
ใช่ฮะ
เออ ก็ทำได้หมดเลยนะครับ การเย็บเบาะนะครับ เนี่ยนะครับ ใครที่สนใจนะครับก็มาร้านนี้ได้นะครับ อยู่ตรงไหน แนะนำด้วยอยู่ตรงไหนครับ
เอ่อ
สถานที่
สถานที่อ้าว
ไผ่มูไผ่มู
แนะนำหน่อยได้เลยครับช่วยกันช่วยกัน
ไผ่มูไผ่มูไผ่มูตลาดบางที่ของอะไรอะ
เลยตลาดบางลี่เลยเทศบาลมา 500 เมตร
อ๋อนะครับก็ นะครับก็อยู่ฝั่งตลาดบางลี่นะครับ
เขาเรียก
ตรงสะพานที่
ชุมชนไผ่หมู่ชุมชนไผ่หมู่
ข้าง พอเรียบเทศบาลมาเลย
ใช่ฮะ
นะทางเทศบาลจะมาวัดสพี่น้อง
ใช่
500 เมตร
500 เมตรนะครับ ก็จะเจอร้านเลยนะครับ ก็จะมี
ป้าย
ชื่อนะครับ ชื่อร้านใช่ไหมป้ายร้านของตัวเอง
มีป้ายฮะไม่มีชื่อ
มีป้ายร้านชื่อแซนั่นแหละแซทำเบาะนะที่รู้จักกันนะครับ
<laughs> ใช่มีป้าย ใช่
นะก่อนอื่นเลยก็ฝากเบอร์โทรด้วยนะครับ ฝากเบอร์โทรท่านผู้ชมด้วยถ้าสนใจจะมาทำนะแนะนำไปเลยนะครับ
083
อ้าวคุณแม่
อ่ะ
083 785 3502
ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งนะครับ ใต้คลิปอีกทีนะครับ ให้ชัดเจนแล้วก็ติดต่อได้นะครับ ใครที่เบาะนะครับมีปัญหาเบาะขาดนะครับ ก็ติดต่อน้องแซได้เลยเนาะน้องแซนะครับก็ตามเนี้ยเลย
ครับครับ
ตามในคลิปเนี่ย
มา มาสอบถามก่อนก็ได้
มาสอบถามก็ได้นะครับ
ใช่
ถ้าเราสนใจ มันอยู่ที่ราคาด้วยเนาะ
ใช่ใช่
อยู่ที่ราคาอยู่ที่หนังอยู่ที่ลวดลายด้วยแต่
หนังก็ไงอะมันก็ราคาไล่ๆกันแล้วมันอยู่แตกต่างกันที่จะ
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไร จะสั่งลายเพิ่มอะไรมันก็ตามราคาไปอะไรเงี้ย
แต่รับรองนะก็ ราคากันเองเนาะนะครับก็คุยกันได้
ใช่ คุยกันได้
การเลือกคุยอะไรกันได้นะ
เข้ามาคุยก่อนก็ได้
เข้ามาคุยกันก่อนว่า เราจะไหวไหมหรืออะไรนะครับมาคุยก่อนนะครับว่า
อ่าไม่งั้นก็โทรมา โทรมาถามก็ได้
เดี๋ยวโทรมาถามก็ได้เนาะ
ได้ได้
ก็ตามเบอร์โทรนะครับตอนหลังคลิปนั่นแหละเดี๋ยวจะทิ้งใต้คลิปที่ให้ไว้นะครับ ก็นะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับ ทำเบาะทุกชนิด นะเมื่อกี้น้องบอกแล้วนะครับเบาะเครื่องบินก็ทำได้ถ้ามีนะครับมาทำได้เลย <laughs> นะครับก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ฝาก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
จะ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวขนาดไหนค่ะ แต่ว่าพอ
อ่า